ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้าง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมด้วยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคและผู้บริหารพรรครวมไทยสร้างชาติ ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อช่วยผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติหาเสียง พร้อมชี้แจงนโยบายของพรรคให้ประชาชนได้ทราบ โดยพลเอกประยุทธ์ได้นำคณะเข้ากราบสักการะหลวงปู่แก้ว วัดอัมพวันวิทยาราม อำเภอกุดจับ พระพุทธรูปเก่าแก่ที่ชาวบ้านเคารพนับถือในความศักดิ์สิทธิ์ และเข้ากราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดอัมพวันวิทยาราม เพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสเดินทางไปจังหวัดอุดรธานี ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากมารอที่วัด โดยชาวบ้านได้เอ่ยปากชมลุงตู่ทำไมไม่แก่ ก่อนลุงตู่จะรีบบอกกลับทันที ก็ได้กำลังใจจากพวกเราถึงไม่แก่ พร้อมกับถามว่าลุงตู่เบอร์อะไร ชาวบ้านตะโกนเบอร์ ยี่สิบสอง ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเอง จากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้เดินทางมายังหอประชุมอำเภอกุดจับ เพื่อปราศัยหาเสียงช่วยนายพดุงศักดิ์หันจันทร์ ผู้สมัครสสเขต แปด เบอร์ สอง นายนิธิประกอบใสผู้สมัครสสเขต เก้า เบอร์ สิบ และนายทรงกิติสุวรรณทอง ผู้สมัครสสเขต สิบ เบอร์ สอง โดยมีประชาชนเข้าร่วมฟังปราศัยจำนวนมาก พร้อมกล่าวทักทายเป็นภาษาอีสานว่า สบายดีบ่ คิดฮอดหลายๆเด้อ ท่ามกลางเสียงปรบมือชอบใจของประชาชนที่มาฟัง พร้อมย้ำตนเป็นคนอีสาน ตั้งใจจะทำอะไรให้กับคนอีสาน เพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นกว่าเดิม อยากทำให้ประชาชนที่มีรายได้น้อย มีรายได้สูงขึ้น และหาเงินเข้าประเทศด้วย เพื่อดูแลคนไทยทั้งประเทศ และเป็นห่วงเรื่องหนี้สินของเกษตรกร จะทำอย่างไรถึงจะลดภาระในการใช้หนี้ให้ได้ จึงได้ไปหาวิธี ซึ่งอยู่ในนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่จะแก้ปัญหาหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบ พร้อมเปรียบโลกกำลังเดินไปข้างหน้าเหมือนเรานั่งเครื่องบิน ประเทศไทยเหมือนเครื่องบินกลางเก่ากลางใหม่ แต่นั่งแล้วต้องปลอดภัย กัปตันที่ขับเครื่องบินต้องมีประสบการณ์เหมือนผม แม้จะมีอายุมาก แต่มีประสบการณ์ สามารถขับเครื่องบินลำนี้ได้อย่างปลอดภัย ปัญหาในประเทศมีหลายเรื่องต้องค่อยๆแก้ ความเจริญต้องอาศัยเวลา สิ่งสำคัญอย่าทิ้งสถาบันหลักของชาติ คือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชนทุกคน จากนั้นพลเอกประยุทธ์และคณะได้เดินทางมาปราศัยจุดที่สอง บริเวณสวนสาธารณะหนองไผ่ อำเภอหนองหาน ปราศัยถึงนโยบายที่จะมาช่วยสนับสนุนให้กับประชาชนในทุกระดับทุกวัย ทั้งเรื่องของกองทุนประชาชน การแก้หนี้สิน การดูแลประชาชนในทุกกลุ่ม พร้อมระบุว่าเงินในอากาศจับต้องไม่ได้ มีแต่ลม แต่เงินที่อยู่ในบัตรสวัสดิการ พลัส เป็นเงินที่จับต้องได้ เป็นเงินจริงๆ และยังคงย้ำให้ประชาชนเลือกกัปตันเครื่องบินที่มีประสบการณ์ ที่จะนำพาประเทศไทยต่อไป พร้อมกับอ้อนว่าตนเป็นคนรักจริง ดังนั้นถ้ารักใครก็รักจริงอย่าทิ้งกันนะ ตนเป็นลูกข้าวนึ่งอย่างแท้จริง รักแล้วรักอยู่รักต่อ ขอให้ผู้ที่สนับสนุนตนเลือกทั้งพรรคเบอร์ ยี่สิบสอง และทั้งผู้สมัครเขต เพราะถ้าหากได้เข้าไปเยอะๆ ก็จะสามารถดำเนินการตามนโยบายได้อย่างราบรื่น เพราะเป็นรัฐบาลเดียว ก่อนที่เวลา สิบหกนาฬิกา พลเอกประยุทธ์และคณะเดินทางต่อมายังโรงแรมสยามแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อปราศัยในจุดที่สาม โดยมีประชาชนมารอฟังการปราศัยเต็มห้องประชุมกว่า ห้าพัน คน นายพีรพันธ์ได้ขึ้นเวทีเป็นคนแรก โดยกล่าวว่าตนตั้งใจทำพรรคการเมือง เพราะว่าตั้งใจจะทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี โดยผู้ที่คิดชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้หมดเวลาแตกแยก มีแต่ความสามัคคี วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จะเป็นการรวมใจของทุกคน นั่นคือการรวมไทยสร้างชาติ การที่เราจะเดินหน้าประเทศได้ จะต้องมีผู้นำที่ดี และผู้นำนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือลุงตู่คนเดียวเท่านั้น ด้านพลเอกประยุทธ์ได้ขึ้นเวทีปราศัย แนะนำผู้สมัครสสของพรรครวมไทยสร้างชาติ ในจังหวัดอุดรธานี นครพนม และสกลนคร โดยยังคงย้ำถึงนโยบายหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาปากท้อง เศรษฐกิจฐานราก การเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการ พลัส การสนับสนุนเงินเบี้ยผู้สูงอายุ การแก้ปัญหาที่ดินทำกิน พร้อมทั้งเรียกร้องให้ประชาชนเลือกผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติ เพื่อให้มีเสียงมากพอ เพื่อสนับสนุนตนเองเป็นนายก และเลือกพรรคเบอร์ ยี่สิบสอง โดยปราศัยอยู่จุดที่สามประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพ พรรครวมไทยสร้างชาติปล่อยคลิป รถบรรทุก แจ้งนโยบายเศรษฐกิจที่แตกต่างชัดเจนจากพรรคการเมืองอื่นๆ คือสร้างรายได้เข้าประเทศ สี่ ล้านล้านบาท โดยเนื้อหาในคลิปได้อธิบายที่มารายได้ว่าหาเงินมาจากไหนหาอย่างไร ซึ่งทีมเศรษฐกิจพรรครวมไทยสร้างชาติเห็นว่า เศรษฐกิจไทยที่ผ่านมาเติบโตช้า มีขีดจำกัดในการสร้างรายได้ เพื่อใช้จ่ายในโครงการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน จึงต้องหาแหล่งรายได้จากต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายหารายได้เข้าประเทศ สี่ ล้านล้านบาท ในช่วง สองถึงสาม ปีต่อจากนี้ เป้าหมายนี้ไม่ใช่การขายฝันหาเงินจากความว่างเปล่า แต่เป็นนโยบายที่จับต้องได้และเป็นจริงแล้ว เพราะในช่วงที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และทีมเศรษฐกิจพรรครวมไทยสร้างชาติได้ทำแล้วทำอยู่ ในการสร้างเขี้ยวเล็บของเศรษฐกิจไทย ที่จะออกไปแข่งขัน หารายได้จากต่างประเทศ และมีผลงานจริงเกิดขึ้นแล้ว
สะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่